สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเราช่อง อี พี ห้าร้อย OP จัดกันนะครับผมในวันนี้เราจะมาเล่น PUBG Mobile โหมด Arena กันนะครับผมเป็นโหมดยึดพื้นที่นะฮะ นะครับเริ่มเกมกันแล้วไปกันเลยครับผม
Activated in five seconds.
เอาละ ไม่รู้ว่าจะยิงเขาได้หรือจะโดนเขายิงก็ไม่รู้นะครับผม
Base C has
อันนี้เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะครับในโหมด Arena ปกติเล่นแต่คลาสสิก
team has occupied base C.
เอา โอ้ อ้าวตายซะเองครับโอ้ เขาเล่นโหดหรือผมเล่นกากก็ไม่รู้ครับ <laughs> อย่าตีกันนะเพิ่งมาเล่น Arena ครั้งแรกปกติเล่นแต่คลาสสิกครับอันนี้มีตัวฟรียืนให้ยิงด้วย เอาไปครับไปยิงกันต่อเลย เขายึดไปแล้วนะเขต C ครับต้องไปยึดคืน ดูเลขข้างบนนะครับผม นี่จะบอกถ้าของถ้าฝั่งไหนเต็มร้อยก่อน
A weapon
ก็จะยึดไปครับหรือถ้าเวลาหมดก่อนแล้วฝั่งไหนเยอะเออเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าก็ชนะไปครับอ่ะอ้าวตายอีกแล้วโอ้ไม่นะ ครับเกิดใหม่แล้วก็ไปกันต่อเลยครับไปยิงเขากัน ต้องยิงให้ได้นะครับอย่าตายตายบ่อยไม่ดีเดี๋ยวดูกากเกินไป เราคว้างระเบิดก่อนนะครับผมระเบิดหาเจ้าของ <laughs> ไปครับยิง ไปยิงกันจะได้ยิงหรือจะโดนยิงไม่รู้ อ่าตัวนี้ยืนทำไมอย่างงี้อ่ายิงไปไม่ตายด้วย reload แป๊บครับผม อ้าวเพื่อนยิงไปก่อนแล้วไม่ได้ยิงเลย ตอนนี้ก็ยืน reload แป๊บนึง ถึงกระสุนจะเยอะแต่ถ้ายิงหมดแม็กแล้วยิงเขาไม่ตายแล้วซวยเองนะ เอาละครับดูว่ามีใครให้ยิงไหมฝั่งนี้ไม่มีข้างหลังก็เปล่า ข้างหลังก็ไม่ได้มาเอาทำไมเพื่อนไม่เฝ้าอ่าโอเคเอานี่ไงยิง ยิงเออยิงตายโอ้ใครยิงสวนมาเนี่ย โอ้ใครวะนั่นนะ เสือกทำไมวะ ทีคำสุภาพ โอเคแล้วก็เกิดใหม่แล้วก็ลุยต่อเลย แรกๆอันนี้กดตัวฟรีอีกตัวครับนั่งโง่ๆนะครับเขาบุกเขาจะยึด แล้วก็ยิงครับ ต้องยิงให้ตาย เอาละครับยิงเขาเสร็จแล้วก็ไปกันต่อเลย อ่ะยิงอย่าให้เขายึดได้เดี๋ยวแพ้อย่าให้เขายึดได้อ่า
As domination enters
เขายึดอ่ะเอาเพื่อนตายครับโอ้ไปยิง ยิงหนึ่งตัว สองตัวเอ้ย yes อ่าหนีไปได้ติดกำแพงโอ้โดนเขายิงตายเลยเห็นไหม ก็จะเป็นนี้ครับถ้าเดินถอยหลังยิงไม่ดูทางเหมือนผมเมื่อกี้ อย่าหาทำนะทุกคน ถึงจะไม่ค่อยมีคนดูแต่ผมก็จะทำคลิปลงนี้แหละ เศร้านะเนี่ยบ่นกับตัวเองอยู่ได้ อ่าครับเริ่มแมตช์อ่ายิงครับผม ยิงมันเลย นี่ เออ อ้าวแล้วใครมายิงผมอีกเนี่ย ตัวเดิมเป็นที่มายิงผมตอนผมนั่งอยู่นะ เดี๋ยวตอนผมติดกำแพงต่างหากพูดผิดโทษที เอาละเพื่อนเขายิงตัวนี้ไปแล้ว อ้าวเป็นแหลกๆหน่อยนะครับผม นะครับผมก็ปืนพกยิงไปเลยผมห้าวเลยยิงตายเลยโคตรโหด เฮ้ยอันนี้วาร์ปได้เน็ตผมช้าเองก็ไม่รู้นะ น่าจะเน็ตผมช้านั่นแหละบ่นกับตัวเองก็ได้คนดูอาจจะเบื่อก็ได้นะผมไม่เบื่อที่พูดหรอก อ่ายิงตายหนึ่งตัวบุกเลยเออเพื่อนตาย เอายิงอ่าโดนใครยิงตายอีกเนี่ยโอ้นึกว่าโดนระเบิดตายซะอีก เอาละตอนนี้ก็ไปเกิดใหม่แล้วต้องยึดให้ได้ ทีมเราได้หกสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็ได้หกสิบเอ็ดแล้วรอดูนะครับใครจะแย่งได้ รอบนี้ ทุกคนอาจจะรู้นะครับว่าใครจะแย่งได้แต่ผมรู้เพราะผมเล่นมาอยู่นี่ถ้าเหมือนผมเซ่ผมต้องเป็นฝ่ายชนะ แพ้ไม่ได้มันจะเสียศักดิ์ศรีถ้าแพ้ผมไม่เอาลงหรอกนะรู้ไหมมันน่าอายอะรู้เปล่า <laughs> เอาครับผมตอนนี้ก็รอให้แต้มเยอะกว่าแล้วค่อยออกไปยิงต่อครับเอาครับยิง อ่าแล้วก็ตาย ผมน่าผมว่าผมน่าจะเล่นกากนะเนี่ยทุกคน เอาละครับไปกันต่อ ต้องยิงให้ได้อะอย่างน้อยต้องสิบสอง สิบสามคิวขึ้นไป ตอนนี้กี่คิวแล้วยังไม่ดูเลยสิบคิวแล้วโอเคยิงต่อครับอ้าวยิงครับผมยิงเออแล้วก็ตายตายอีกแล้วโอ้ยรู้สึกตายบ่อยจังเลยคนดูจะดูมันเนี่ยผมตายบ่อยขนาดนี้เนี่ย เอาละไปยิงกันต่อ ต้องยิงให้ได้นะบ่นกับตัวเองคำนี้มากมันนานแล้ว อ๋อ ต้องตายสักตัวแล้ววะ ตายตายตาย เออโอ้ตายเองติดกำแพง ทำไมผมชอบติดกำแพงตายตลอดเลยวะ โอเคไปกันเลย ยิงต่อ ทุกคนอาจจะเบื่อคำว่าไปกันเลยนะ นี่ผมอาจจะมันติดเป็นคำติดปากไปแล้วโทษครับ เอายิงแล้วก็ตายโอ้ตายอีกแล้วไม่นะ ตายบ่อยมากเลย อ่า ไปเขาจะยึดได้แล้ว เขาสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราเก้าเปอร์เซ็นต์ยอมไม่ได้ แล้วก็ขว้างระเบิดครับระเบิดลูกนี้กำลังตามหาเจ้าของใครก็ได้ช่วยมารับไปเลี้ยงทีไม่ใช่หมานะเป็นระเบิด เอาละ นั่งก่อนนะครับผม อืมนั่งเสีย ยิงยิงเออ ตายอีกแล้วใครมาลอยหลังผมเนี่ย ชอบลอยจังเลยเนาะ เอามีคนหันหลังให้ตัวฟรีตัวฟรียิง ไม่ตายด้วยโอ้โห เอาเฮ้ยเฮ้ยจะตายไม่ตายผมนี่แหละไม่ตายโคตรอึดเลยใช่ไหมล่ะปืนพกยิง เองนะวิ่งหนีก่อนนะครับผมก่อนจะตายห้อยยะเฮ้ยติดปาก ไม่ติดปากหรอกคำนี้ น้องชอบพูดเลยพูดตามแล้วมันก็ติดมานิดนึง เอาละเดินวนเวียนกันอยู่นั่นแหละมันอยู่ไหนวะตัวเมื่อกี้อ้าวนั่นไง ยิงเย้อ้าวไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วยจะหนีไปไหนจะหนีเหรอ อืมเดี๋ยวแป๊บนึงขอ reload แป๊บ นั่งโง่ด้วยนั่งโง่นั่งโง่ก็ยิงสิตายนี่ได้สิบสองคิวแล้วเชโด เอาละ ไปไปยิงยิงเออไม่ตายแล้ว เออตายเองซะงั้นเพื่อนได้คิวนี่เมื่อกี้ไปเลยโอ้โหเมื่อกี้พูดผิดนิดหน่อย เพื่อนได้คิวไปโคตรอิจฉาเลยมันลัดผมอะ <laughs> หรือผมลัดเขาก็ไม่รู้ เอายิงครับมีตัวโง่ๆให้ยิงยิงข้างให้ยิงจากข้างหลังอะยิงยิงตายด้วยนี่สิบสามคิวโคตรหล่อเท่ ในห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอีกนิดเดียวก็อาจจะชนะแล้ว อาจจะนะผมกลัวแพ้มากเลย แต่แพ้นี่ก็น่าอายมาก ยิงครับผมว่า โอเค พูดมากไปหน่อยไหมเนี่ย ผมว่าผมพูดมากนะ แต่ก็สนุกปากดี <laughs> โทษทีครับ อ้าว ใครมา โอ้ย โอ้ ตายอีกแล้ว ทำไมตายบ่อยจังวะ โดนลอยหลังบ่อยเนาะ หรือเพราะเราลอยเขาบ่อยมาก ก็ไม่รู้ แอบยิงจากข้างหลังเขา อ้าว อ้าว ตายอีกแล้ว โอ้ ไม่ก็อ๋อนึกว่าจะตายซะอีก ยังไม่ตายครับผม นึกว่าตัวเองจะตายซะแล้ว ดีนะเนี่ยที่หลบทัน อ้าวนี่ตายของจริง โอ้ ไม่นะ มาเกิดใหม่ อ๋อจบเกมแล้ว จบแล้วเราเป็นฝ่ายชนะ เยดโด โคลามาวันนี้ก็ขอลาแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Say goodbye มาได้ อันนี้พูดมั่วนะ ไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไรเหมือนกัน นะครับ บ๊ายบายครับ เจอใหม่คลิปหน้า